อ่าเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นน่าจะ
Hello กล้อง โอ้โหทำไมฉันทำอะไรเพิ่งเข้ามาฆ่ากัน
ต้อนรับเนี่ยครับตอนรับครับ มีเนื้อครับ
เราไม่ได้กดอัดตอนที่แกพูดให้อัดอะอันหนึ่งเดี๋ยวเราขอเปิดตัวของเรามั่ง
เฮ้ย
โอเคสามสองหนึ่งสวัสดีพบกับ Zero Story วันเมื่อกี้พูด sorry เอาใหม่เอาใหม่ สามสองหนึ่งสวัสดีพบกับ Zero Story วันนี้ผมมาถ่าย Garry's Mod เรื่อยเปื่อยเมื่อกี้คุณเต้เขาก็พูดไปแล้วแต่เขาไม่บอกสัญญาณผมว่าเขาถ่ายตอนไหนนะฮะไม่บอกสัญญาณฮะ วิดีโอมีเสียงใช่ไหมเนี่ยถ้าไม่มีเสียงไม่รู้จะพูดยังไงนะครับโต ไม่น่ารอนะจริงๆผมใช้ skin โดวาคิงนะ เอาเฮ้ยเอ้ยทำไมกล้องร่วงเอ้ยกล้องร่วง <laughs> กล้องไปไหนแล้ว
เฮ้ย
กล้องร่วงทำไมกล้องร่วงทำไมกล้องร่วง
อืมไอ้สัตว์อืม
เอากล้องฟาดกล้องกล้องขยับได้เอ้ยกล้องร่วง
วันนี้ผม
สวัสดีครับผม โอเคอย่าคาเยอะอย่าคาเยอะเดี๋ยวเซิร์ฟหลุด
เอาแล้ววันนี้ผมจะมา โชว์ปืนที่โหดที่สุดนะครับ คือ
อย่าได้หลุดอีกอะไปละอือหือ
ตอนนี้ครับ
เดี๋ยวจะหายหน้าจอให้ดูฮึบ
เออ
แต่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  แต่แต่แต่ แต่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 
เอ๊ะมีความรู้สึกว่า นั่นไง
ได้เลยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
มันเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปทำ
อะไรเซิร์ฟหลุดแล้วเหรอ
เปล่าเปล่า มันมันมันแค่สองนาทีเอง
ทำไมอ๋อเต็มเปล่า
โอเค
เต็มเต็มเปล่า
น่าจะใช่เดี๋ยวเราไปตรวจสอบ
ผ่านแล้วเราก็หลุดอีกแล้วเพราะแกไม่อยู่หน้าจอ เดี๋ยวตัดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายใหม่
ใช่
โอเคก็กลับมาแล้วผมโซเชียลแคมวันนี้ผมมา
เขาหนีไปไหน
นาสเปนยาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เอ้ยทำไมเรามีเลเซอร์ ข้างหลังครับ
ก่อน
โอเคสวัสดีครับโซเชียลแคมวันนี้เราจะมาเล่น Garry's Mod เลื่อยเปื่อยกันนะผมถ้าเสียงคุณเต้เราก็ขออภัยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันคุณเต้เขา ไม่รู้ทำยังไงเขา กระจอกนะ channel อะไรไม่รู้กระจอกมากเลยฮะกระจอกจริงๆฮะแนวอะไรฮะแนวอะไรแนวอะไรแนวอะไร
เอ้ย power ครับ ช่วงนี้ นะหิวแนวอะไร
เฮ้ย <laughs> ตายแล้ว เฮ้ย นา เป็นยาตะบีเทียวว่า
ว่าอะ โอ้ยตัดเอ้ย เป็นหนังโป๊ไอ้อะ
นาจะเป็นยาตะบีเทียวว่า นาจะเป็นยา โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขอเปิดเป็นพิธีกัน โอเคโอเคโอเคขอให้ใครโอเค
เอามีสามข้างหลังครับ
นะ เป็นยา อืม slow motion เลย slow motion มันยิงอะไรของมันวะน่ะ โอเคจะทำการเราเป็นนักข่าวตามเกาะติดสถานการณ์นะ สวัสดีครับ อาโลใช่ไหมฮะ ไม่แหละอุ้ย นักข่าวตาย ท่านรู้ไม่ใช่เหรอว่าแกล้งเพื่อนดีๆแกล้งเพื่อนบ่อยๆมันไม่ดี จ้าไอ้มันไม่ตายวะ โอเคเอากล้องออกก่อนโอเควันนี้มาเรื่อยเปื่อยกันนะ จะมาเรื่อยเปื่อย ผมจะสร้างอังกฤษอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเอ้ยไม่ใช่อู้มันยิงระเบิดเลยวะน่ะ
ไม่เอาดูดูดูเอาไปนี้ว่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ว้า
ไอ้มาสโลสโลกันมาสโลสโล
ไม่ว่าเราจะเล่นเกม จะเล่นเกม เอากรรม เอาใหม่เล่นใหม่ เอาอย่ายิงเราเล่นเกมอยู่เอาครับท่านผู้ชมเราจะมาดูการเล่นเกมของผมกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยค้างค้าง อย่ายิงนะอย่ายิงนะ เจอ
เป็นวิธีการเล่นของผมครับ
เย้จบจบจบ มามาโอ๊ยวางผิดตายแล้วไง
เกมโอ
ไม่ over เว้ยนี่แน่วางเลยอุ้ยลงไม่ได้ game over เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยมันลงไม่ได้ นั่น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  เฮ้ย โห game over เรียบร้อยแล้ว เล่นไม่เป็นละสิเต้เต้ ไอ้ไม่ เกมนักจับคอม
ไม่เพลงที่อะไรวะขออะไรมึงดิ
ไม่เล่นเว้ย จะสู้ใช่ไหม เอาหุ่นยนต์เราไปสู้ซะก่อน เอาค้าง
โอ้ยแหลกแหลก
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็มา ต้องรอเวลา เอาหุ่นยนต์นี่มา มาแล้วเว้ย
อ่า เออเอออืม
เจ้าเจ๋งมากก็คือ อะไรเนี่ย หนึ่งสองสาม โอ้โหพอกันทีกับคุณยนต์ตัวนี้ไม่เอาแล้ว
ใช้ใช้นี่นะ
เอ้ย ไม่ว่ากันหนึ่งเอ้ย
เอ้ย
เราไปเราบางครั้ง นี่รถที่มีชุดเกราะเว้ย ว้ายรถเรารถรถรถไม่เอา ใส่ไอ้ที่นี่ เอ้ยอย่าดึงรถเรานี่รถเราปล่อยรถเราไปนะเอ้ยไม่เล่นแล้วรถเล่นรถแล้วไม่ work
อ๋อใช่เก่งอะ
เจอแล้วอ่ะไม่ใช่ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำการสรรเสริญที่ Zero Story ครบร้อย sub ไม่ไม่ใช่แล้วอ่ะ หนึ่งสาม สี่ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราไปเราไประวังระเบิด
เอ้ย
นี่ ไม่ค่อย work เท่าไหร่
มาฉลองฉลองนะว่า X Power X Power
เอกคาโล
X Power ครบยี่สิบซับนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่
ครบที่ไหนสิบแปดไม่ใช่เหรอได้ข่าว
ผมครับ ดันมากัน ติดติดติดแล้ว แล้ว
อย่าปิดประตูดิ ไอ้นี่กวน ออกไม่ได้เราออกไม่ได้เปิดไฟดิสโก้ก่อน โอ้ยน้ำกระจายน้ำกระจาย
น้ำอะไรครับ
น้ำอะไรไม่รู้น้ำท่อสกปรกมาก ตัวเราด้วยเต้เราออกไม่ได้
เอออันนั้นใช่ผู้ชายไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีว่าว่าเจ้าสุดเกินแล้ว ถ้าคุณบอก
ถูกไม่เปิดวะ
ถ้าคุณบอกผมจะ อะไรเนี่ยให้คุณครับ
อะไร
อ่าผมจะเปิดคุณมาครับ
ไอเออ
ครับ
กล้องแกยังไม่เอาออกเดี๋ยวกล้องแก
เนี่ยผมทำอย่างเงี้ยผมจะ
โอ้โอ้โอ้ทำไรทำไร
เฮ้ยเดี๋ยวผมดูครับดูครับ
เจอโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่กล้าเล่นด้วยเลย โทรศัพท์จะเจ๋งสักแค่ไหนเมื่อเจอกับหุ่นยนต์ของเรา
ครับ
แป๊บนึงนะ อันนี้ขอไปหนึ่งขอไปหนึ่ง
เอาไปแดก
มาอะไรวะโอ้กระจอกเว้ย บังคับไงวะ ห้า ห้า สี่ เออเออเออสาม ห้า เอ้ยโอ้โหตายเองทุเรศว่ะ โอ้โหหุ่นยนต์คันนี้ไม่มีพังเลยเว้ย เอ้ยมาสิมามาสิมาสู้ดิฮะมาสู้มาสู้ดิ ไม่ work ว่ะหุ่นยนต์เดี๋ยวหาหุ่นยนต์ตัวใหม่ก่อนรอแป๊บ ขอหาหุ่นยนต์ตัวใหม่ก่อน ได้แล้วเว้ย ระวังแหลกนะเพราะตัวนี้ใหญ่มาก ระวังแหลก
นี่มัน
ที่นั่งอยู่ไหนยังหาไม่เจอเจอละ
เจอบอก
จะขยับยังไงวะ ที่สองที่นั่งซะด้วยนะ
แหลก จะปรับภาษากันเถอะ
ไอ้แป๊บนึง เดี๋ยวขอไปตั้งกล้องก่อนอยากรู้ว่าเป็นยังไง มันจากมุมสูงเจ็ด โคตรสโลว์ จะหากินได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเทือนเลย
เก้า เจ็ด เอ้ยโดด ทำอะไร แล้วก็หก
เออ
เออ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 เอ้ยเอ้ย ติด ขายกไม่ขึ้นโอ้ยโอ้ย ไม่เอาแล้วหุ่นยนต์ไม่ไหวไม่ work นี่ดีกว่าตัวนี้
ระวังแหลก
ว้าสิกได้มาอีกเออเอ้ย auto disconnect in อ่าสิกได้มาวะ ระวังแรก อ่ะไม่ไม่มาวะไอ้เจ้านี่ อ่ะมาแล้วเว้ย เอ๊ะ นั่นนี่ตั้งกล้องดีกว่าวะ ตั้งกล้องน่าจะ work กว่า มาเว้ย แบบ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 
เป็นในทุกคนมากครับ
โอเค right click right click จะยิงยิงเลยวะเป็นยิงเลย เชิญบินก็ได้วะ แปนแปนแปน ว้ายชนชนขอบกำแพงไอ้ เย้ เอ้ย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 ไม่ ต่อให้หุ่นยนต์เก่งแค่ไหนก็ต้องแพ้กับไอ้เจ้านี่เนี่ย มันต้องเจอไอ้นี่ สิ่งที่เชื่อใจมากที่สุดนะเต้อย่ากรี๊ดนะ แนะนำให้บินไว้ก่อนนั่นแหละเยี่ยม นี่คือปัปเป็ด ยิ้มอะไร อยากเจอพับเป็ดเปล่าเต้
เหงาไอ้สัส
อยากเจอพับเป็ด
อ้า
ไปหาเต้เหรอเต้อยู่ไหนวะ
พอเลย
เต้ไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่เหรอเนี่ย
ไม่เอานะแท้
เออได้ได้ได้เดี๋ยวฆ่ามันก่อน อยากฆ่ามานานแล้ว ยิงมันเต้ยิงมันยิงมัน ยิงมันเลย ตายไหม ตาย โอเคเต้
เนี่ย
พับเป็ดมาหาแล้ว พับเป็ดมาหาแล้วเต้ พับเป็ดรักนายมากนะ พับเป็ดมาหาแล้ว <laughs> อ่าหายไปแล้ว เราจะแกล้งคนดูหน่อยแล้วกันนะ คนดูมันตกใจนะ อ้าวทำไมไม่ตกใจทำไมไม่ทำไมไม่ตกใจเราวะ เหมือนมีประโยชน์
แท้กูขอร้องไม่เอาอย่าจะเจ็กจะเอาเลยกูกลัว
มามาเราโดนคนเดียว
ขอละ
เนี่ยมันไม่ตกมันไม่ตกใจเราอะโอ้ อะโดเดี๋ยวมันจะ jump scare ซะหน่อยเออ
ไม่เอากูเกลียด
นั่นสินะ
เกลียดบ้าน
อยู่ไหนวะเต้เต้ไปไหนละ ต้องหาต้องใช้ Flying Puppet ตามหา ไม่เป็นไรเรามีของที่ใช่เรามีของอย่างอื่นที่สามารถตามหาได้เหมือนกัน ถ่ายกี่นาทีวะเนี่ยเราดูเวลาไปได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวหาเต้ก่อนแล้วกันค่อยว่ากันหาเต้เสร็จแล้วก็ เป็นบาเอา เอาแล้วไง เริ่มค้างเหรอจ๊ะ อะไรวะเนี่ย เอาขยับไม่ได้ โอ้โหซีโฟมา
ลาก่อนลาโลกเว้ย
เราไม่ตายวะ แล้ววางไดนาไมต์ร่วงจากฟ้า ไดนาไมต์ร่วงไปแล้ว drop ระเบิดลงไปแล้วระเบิด drop แล้ว
แท้แท้โอเคนะอย่าอย่าเล่นพวกเฟรดดี้นะกูไม่เอากูกลัว
เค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 ค้าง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 อีกแล้วค้างอีกแล้ว เต้
อืม
หลุดเหรอ
เป็นไปได้
เอออีกแล้วเอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปก่อนนะผมเจอ episode หน้าสวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับเสียงเต้เบาไปก็อย่าถือสานะ